น่าจะได้อยู่มั้ง
เดี๋ยวพาไปต่อเลย
ต่อเลย
เมื่อกี้จักรยานเสร็จแล้วเดี๋ยววันนี้เราไปลุยนี่ต่อ พาไปเขาเรียกอะไรอ่ะ
ฮอนด้าแอสเซท
แบบ พาไปหา อู่ honda อู่ honda แบบ ไม่ใช่อู่ทำซิ่งทำแรงนะอู่ทำแบบ
รถเดิม ครับ รถเดิม
เก็บครบอ่ะเก็บตัวนอกครบเก็บอะไรอย่างเงี้ย เก็บ option พวก ภายใน กระจกชาอะไรแบบ option ตัวนอกอ่ะทำสวยงามอ่ะ เดี๋ยวพาไปดูพาไปหาบังฮา ทำอะไรบ้างอ่ะนี่ list มาแต่มันแบบกระจุกกระจิกอ่ะ <coughs> ใส่โลโก้ตัว H ตรงฝากระโปรงหน้า ติดตัวล็อกกล่องหลัง ใส่บังโคลนที่ซุ้มล้อ
ใส่แต่ของ rare item พี่
คู่หน้า ตัวล็อกกันชนหน้าอันนี้เป็นไงไม่รู้อันนี้เขาบอกหายาก
โอ้แบบว่า rare item ทั้งนั้นพี่
แล้วก็ติดรูปลอกข้างๆอ่ะไอ้ VTEC เนี่ยนะ แต่ดาวที่ผ่านน้ำฝนจะเขียนมาทำเหี้ย
แล้วจดไว้เมื่อวานเดี๋ยวลืมนะพี่
อะไรประมาณนี้
อืม
ทำกระจุกกระจิกอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวค่อยพาไปซนที่อู่บางฮา วันนี้ก็เลยนั่ง Civic EG มาเลยนี่มีมูลรูปด้วย เห็นป่าวะ
เห็นเนี่ยพี่
นี่ นี่อะไรนะ ตุ๊กแกตุ๊กแก
ตุ๊กแกฮะตุ๊กแกตุ๊กแก
ทำแบบตุ๊กแก
อันนี้ก็แบบว่าเกือบจะท็อป
ตอนนี้
เป็นไม้ขาว
ยังไม่ได้
ท็อปมันขาด
ถ้าท็อปนะมันจะมีไฟประตูเปิดไอ้ด้านนี้ด้วย
ใช่พี่ ใช่ แล้วก็มีตัว TCS อีก โอ้ไปลึกเลย
โอ้แต่พอแล้วเอาแค่อย่างนี้ก็โอเคแล้ว
ครับ แต่ว่าถ้าอยากมีเดี๋ยวอาจจะมีพี่
โอ้ กูปิดได้ละร้อน คุยไปแล้ว
บางฮาอยู่ปะ
ก็คือถ้าได้สนามใช่ไหม วันพุธเจอกันที่ไหน นี่อันนี้แจ๋วอันนี้แจ๋ว
ของใครเหรอของอ๋องงั้นอ่ะ
ไม่อันนี้ของ
ของบัง
บาง
ทางเสียเงินของบัง
ภายในแบบอะไรอะ limited อะไรไม่รู้กูไม่รู้จักอ่ะ
อ๋อเหรออ๋อสีแดงอา ไม่มี
บางฮาสวัสดีครับบางฮาบางฮา
อ๋อ
พี่เบนจะมาถ่ายด้วยบาง เพชรพายกล้อ เนี่ย
ก็คือต้องเป็นตัวนี้ถึงจะมี
อันนี้ตัวไหน
นี่มีตัวนี้
ต้องเป็นตัวนอกใช่ไหม
SR3
นี่ของตัวไหนวะ
เนี่ยตรงเนี้ยเป็นตรงสีเล็กๆเห็นไหม
เสียงอะไรอะ
แต่คือปกติเขาไม่มีแผ่นนี้กันไง
ติดตรงไหน
ใส่แล้วมันดูทรงคุณค่านะบังเนาะ
ถ้าปิดฝาโปร่งก็ไม่เห็นมันยางน่าจะบี้อยู่
เวลาไปงานก็ต้องเปิดเนี่ยพี่เปิดโชว์นี่แหละ โชว์ไอเขาเรียกอะไรนะบังตัวเนี้ย เนี่ย
ไม่เกี่ยวกับแอสเซทเลยใช่ไหมบางอันนี้คือแบบว่าของตัว SRT มาเฉยๆใช่ไหมบาง
ไม่ใช่ครับมันเป็นสเปคอเมริกามา
อ๋อ
สเปคอเมริกาจะมีมาทุกคัน
ญี่ปุ่นนะ
ไม่มี
หวาย
ญี่ปุ่นไม่มีด้วย
หวาย
ต้องอเมริกัน
แต่ก็คือคุณสมบัติก็คือทำให้
มาคู่กันมาคู่กัน
คือมันทำให้กันชนแน่นขึ้น
อันนี้ใส่ที่ยึดกล่องหลังนะฮะ
นี่ ตัวนี้ก็ เป็นของแรอีกชิ้นหนึ่งใช่ไหมบัง
ใช่ หายากนะ
อันนี้ก็แรนะพี่ตัวยึดกล่องเนี่ย หลักการนะบังไอตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง
ไม่ให้กล่องมันกระโดดนะครับ
ใช่เพราะปกติมันจะเขย่าเพราะเราไม่มีตัวยึดเหมือนกันเรายกมาได้เลยเหมือนกัน
อ๋อ
อ๋อ
ออกมาไปชักกุญแจออกดิ ที่ เข้ากล้อง
อันนี้ก็แรเหมือนกันใช่ไหมบังไอเสียงเนี่ย
แล
ตัวนอกตัวนอก
ไอเสียงนี้มันต้องเป็นยังไงถึงจะมีอะบัง
รถญี่ปุ่น
ต้องเป็นชุดสายไฟญี่ปุ่นนะ ถ้าจะใส่ก็ต้องวายเข้าไป
ไอเสียงเกียร์ถอยหลังอ่ะถ้าเกิดเป็น manual มันจะไม่มีใช่ไหมครับบัง
ไม่มีครับมีแต่
มันมีแต่ auto นะที่มันกิ้งกุ้งกิ้ง
กิ้งกองกิ้งกองคันนี้มี
คันสีดำมีใช่ไหมพี่
ครับ
ชุดนี้กล่องมันก็จะไม่กระโดด
ใช่มันจะล็อก
มันขายยากจังเลยอะบัง
รูมันไม่ตรงตอนถอดออกมาเมื่อกี้
อ๋อ
ลงไปบัง
ตรงนะครับ แน่นมือ ทีนี้จะไม่ดังก็แก๊กก็แก๊กนะ
เลยอะ
ก็ใส่ทุกวัน
ใส่มากกว่า100 คัน
ขอพูหน่อย มันมีช่องใส่อะไรอยู่หมดแล้วแต่ออกมันยังหาไม่ได้
คู่นี่ตรงรุ่นไหมบัง
ตรงดิ
มันถ้าเกิดตรงรุ่นมันมี Honda กูจำได้มันจะมี Honda สกรีน
นี่
โอ้แต่อ๋องคงเข้ามารื้อบ่อยแล้วมั้งห้องเนี้ย
บางของบางกี่ปีแล้ว
พี่เลี้ยงได้2 ปีครับ ซื้อมาตัวเล็กมากเลย
มีอะไรเจ๋ง
ก็พวกแบ็คไลท์แหละ
ว่าคนตัวเล็กนะ
บางนี่แบ็คไลท์คันไหนอะบาง
ถ้าเกิดของผมถ้าเกิดบางเลี้ยงนอกแบบ
แบ็คไลท์นี่
ใช่
พวกตุ๊กแกเนี่ยบาง
ถ้าเลี้ยงนอกแบบมีที่แล้วโดนแดดเยอะๆอ่ะโอ้โหบางแม่งโตเร็วมากอ่ะ
ๆ วิทยุ
ของว่างนะครับ
อันนี้มันเป็นแบ็คไลท์
นี่อะโพ
ชุดตุ๊กแกที่ผมจะ
ของ
นะมันมีแดงๆเป็นพุออกมา
ขอ แต่เฮ็ดหลังไม่มีเนี่ยเลย
แบบนี้กี่บาท
2,500
2,500
สองข้าง นะราคาโหดไหมของปลอมรู้สึกประมาณ300คู่ละ
400 บาท
เหรอ รับได้ของรถเมกันคุณนะ
เออ
ที่แปะไอเดอะจัดอะ
ฮะ
เออ
10,000
อือหือ
สองเส้นข้างๆอะ แล้วก็มีติ๊กเกอร์คำว่าเดอะจัดอะ3 ชิ้น
แต่มันเยอะ
10,000
3M เป็นของ 3M แต่ว่าของอเมริกาบอกว่ารับประกันตลอดชีพไม่มีซีด
อืม
ถ้ามันซีดกูจะเคลมไงมึงอยู่อเมริกา
เออ
ยังก็เคลมไม่ได้อยู่ดีอะแต่มันก็ไม่ซีดจริง
อืม
บอกถ้า10,000พี่ติดเองเลย สุดท้ายต้องนั่งติดเอง
เยอะแยะนะ
อะอย่างตุ๊กแกแดงเนี่ยผมไม่เคยเห็นแล้ว
อืม
ในสารระบบอะ
เคยเห็น
มีที่ใครอีกชุดมาบ้างไอ้ตุ๊กแกแดงเนี่ย
มีพี่เขาที่มาทำรถกับผมอะ
มีชุดหนึ่ง
เขาซื้อมาคือจับมาเลยมา120,000มาเดินมาดูที่รถเห็นตุ๊กแกบางบอกเอาอย่างนี้ ขอแลกตุ๊กแกสวยๆผมอะแล้วตุ๊กแกผมอะผมคัดจาก4 ชุดนะ
มารวมเป็นชุดเดียว
มารวมเป็นชุดเดียวอะ
แล้วสวยจริงๆ
สวยสวยไหมวังสวยขนาดไหนตุ๊กแกชุดนั้นอะวัง
ผมเคยเห็นของตาหนึ่งไหม
อ่า
ผมว่าไม่หนีของตาหนึ่งเลย
ไม่มีที่ติเลย
อ๋อ
ผมมันสับทุกอย่างอะ
แต่บางก็แลก
ได้
ผมรู้ feel แบบว่าแรกเพราะแบบสีไม่เคยเห็น
คือ ตุ๊กแกเรายังคิดว่าเฮ้ย
ยังหาได้
เดี๋ยวหาได้
ไอ้อย่างนี้ไม่มีแล้ว
เมื่อไหร่ก็หาได้ ต่อให้จะโอเคละอาจจะต้องจับมาอีก4-5 ชุดเพื่อรวมเป็นชุดเดียวสวยๆ
ก็ยังมีให้จับ
มันก็ยังมีให้จับ แต่อย่างเงี้ยถ้าพลาดแล้วก็คือ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว ตอนไปดูนี่แบบ โหทำใจไม่ได้เลยแบบ เน่ามากอ่ะ
อันไหนบาง
สีแดง
ชุดที่บางใส่อ่ะ
อ๋อ
มาเอามาบะมาซักเอามาบิ้วเอามาเลยแบบ ได้แค่นั้นนะครับ นี่กลับไปให้เขาดูด้วย
เก็บซากให้เขาก่อน
เดี๋ยว
อันนี้เดี๋ยวแปะไปครับ เราเก็บ
อันนี้ไม่ต้องแปะดีกว่าไม่ต้องแปะเลยดีกว่าครับ
ไม่ต้องแปะเลยดีกว่า
วีเทคก็ไม่เอาอ่ะพี่
ครับ
ผมว่าเอาเขียนให้จบก่อน
ให้เขาไปเคลียร์ สีให้ชัดเจนก่อนพี่
ไม่ถ้ามันไม่เอา serial number ออกเนี่ย
เราเห็น
เราจะดูอ๋อเฮ้ยไอ้ทัก number มันไม่เหมือนกัน
นี่ครับ อู่บังฮา honda เซียน honda
อาจจะมืดเลยเรา
ใช่ นี่แหละเดี๋ยวเราแปะ โลโก้นี้เสร็จก็กลับได้แล้ว
ชุดรอบ อืม
เอาไว้แค่นี้ก่อน EP นี้
อืม โฟกัสหน้าอย่างเงี้ย